สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พี่เดือนก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้พี่เดือนจะพามาเก็บหมูกันนะคะ หมูสดเอาไว้ใช้ทำกับข้าว ไว้ต้มไว้ผัด ได้นานๆนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ เราก็ ทำไมจำเป็นนี่ก็อย่าออกไปข้างนอกเลยนะคะ ถ้าออกไปทีก็คือซื้อกลับมาให้แบบพอกินไปเลยทั้งอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์อันนี้แล้วแต่เลยนะคะสำหรับชีวิตในเมืองสำหรับชีวิตอ่าพื้นที่สีแดงเนาะพึ่งซึ่งแบบไม่อยากให้ออกไปข้างนอกเยอะอะนะคะ เพราะฉะนั้น วิธีการเก็บหมูเก็บไก่ของสดพวกนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เดือนมาบอกแชร์ประสบการณ์เล็กๆกันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะอ่านี่ค่ะวันนี้นะคะ พี่เดือนก็ไปซื้อหมูเป็นหมูสามชั้นนะคะ เป็นหมูสามชั้นแบบนี้นะคะมา เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ตะแกรงผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดือนซื้อหมูสามชั้นกับสะโพกหมูแบบนี้มานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากะนะเอานะคะว่า อ่าเราคิดว่าเราจะทำอะไรบ้างในหนึ่งอาทิตย์นี้ เราจะใช้เนื้อหมูประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครคิดว่าอ่ะบ้านฉันคนเยอะใช้เยอะก็ประมาณหนึ่งเส้นเนี่ย ถ้าถ้าเราจะใช้ประมาณหนึ่งเส้นเลย เราก็ใส่ถุงลงไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งเส้นอย่างนี้ใส่ถุงลงไป หรือว่าถ้าใครมีถุงซิปจะใช้เป็นถุงซิปก็ได้นะ แต่ทีนี้พี่เดือนไม่มีถุงซิปพี่เดือนก็จะใช้ถุงธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะนี่ เผื่อ อันนี้ก็เผื่อว่าพี่เดือนจะต้มจืดหรืออะไรเนาะพี่เดือนก็จะใช้หนึ่งเส้นก็ใส่ไว้ แต่อันนี้พี่เดือนจะหั่นครึ่งนะคะ นี่ เผื่อว่าจะผัดนะคะ พี่เดือนจะใช้ประมาณเส้นนี้ พี่เดือนเผื่อผัด พี่เดือนก็จะใส่ ใส่ลงไปถุงหนึ่ง ถุงละเส้นแบบนี้ ก็เผื่อว่าถ้าเอาออกมาก็คือต้องใช้ให้หมดนะคะ เพราะว่าบ้านพี่เดือนเนี่ยอยู่สองคนตายายก็จะทำกับข้าวกันไม่ค่อยเยอะนะ พี่เดือนก็จะทำให้มันแบนๆหน่อยนะ แล้วส่วนหมู เนื้อหมูอันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะกะสักสามท่อน อย่าให้เนื้อหมูหนามากนะคะ เนี่ยสักประมาณหนึ่งนิ้วประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาหั่นมาพอดีแล้วประมาณหนึ่งนิ้วนะคะนี่ความหนา เพราะว่าถ้าหนามากเนี่ยความเย็นเขาจะเข้าไปไม่ค่อยถึงเขาก็จะเสียได้ง่ายเนาะ แต่รับรองเลยนะ ที่พี่เดือนจะเก็บนี่แบบ พี่เดือนเคยแช่ลืมเป็นเดือนนะยังไม่เป็นไรเลย นี่นะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จเป็นท่อนๆประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไป หรือว่าถ้าใครเป็นถุงซิปเนี่ยก็ก่อนที่เราจะรูดซิปนะคะ เราก็รีดรีดเอาอากาศออกให้เกือบหมดนะ แล้วก็รีด ถ้าเป็นไก่ก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ ก็คือล้างไก่ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผึ่งให้แห้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอามาแพ็คใส่ถุง กะว่าเราจะใช้ประมาณเท่าไหน เราก็ใส่ลงไปเท่านั้นนะคะ อย่าให้หนามาก เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้วันนี้พี่เดือนจะทำแล้วเลยไม่ใส่ ทำแบบนี้เสร็จนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราแพ็คเสร็จแล้วนะคะ พอเราแพ็คเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากล่อง กล่องพลาสติกที่แบบ อืม สามารถใส่หมูที่เราเตรียมไว้ได้หมดนะคะ กะปริมาณเอาว่าเออสามารถใส่ได้หมดนะ เสร็จเราก็ เอามาเรียงนะคะ นี่ เอามาเรียงใส่กล่องเลย นี่พี่เดือนก็จะเรียงไว้เป็นชั้นๆอย่างนี้นะ ว่าอ่าอันไหนหมูอะไรนะ อันนี้หมูสามชั้น ตรงนี้เป็นเนื้อหมู เสร็จปุ๊บนะคะ พี่เดือนก็เอาฝากล่องมาปิด แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่เย็นนะคะ แต่ว่าช่องที่เราจะแช่เนี่ย เราจะไม่แช่ช่องแช่หมูแช่ไก่ปกติธรรมดาแล้วนะคะ อันนี้เราจะไปแช่ช่องฟิตเลยค่ะ ช่องที่ทำน้ำแข็งอะนะ ช่องฟิตเลยนะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วหมูไก่พวกนี้ของเรานะคะ ก็จะแข็งเลยนะ แล้วเวลาเราจะใช้เนี่ย เราก็จะหยิบออกมาทีละถุง พอเราจะใช้เราก็เอาออกมาเนาะ เปิดแล้วก็หยิบออกมาทีละถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะ ไปแช่ไว้ในน้ำธรรมดาเนี่ยสักพักหนึ่งหมูเขาก็จะคืนสภาพเดิมไก่เขาเงี้ย พวกหมูพวกไก่นะ เขาก็จะคืนสภาพเดิมเป็นนิ่มๆแบบนี้ค่ะ เราก็เอามาหั่นแล้วก็สามารถใช้ทำกับข้าวได้เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตในช่วงโควิดที่ห้ามออกไปไหน ออกไปข้างนอกบ่อยๆกันหลายๆครั้งอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเก็บของสดแบบนี้พี่เดือนก็คิดว่าเออมันน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับหลายๆคนนะคะ ถ้ายังไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ